สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎค่ะ ตามหลักพรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดวันที่ 1 ถึง 31 นะคะ และนะคะ ต่อไปจะเป็นดวงนะคะ ประจำปี 2566 นะคะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรัก พร้อมกับคำแนะนำของคนราศีกรกฎนะคะ ปี 65 นะคะ คุณก็เจออะไรมาหนักมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักเนาะ เหมือนกับความรู้สึกคุณอะ คุณรู้สึกคุณเหนื่อยอะ แล้วก็มีวิบากวิกรรมอะไร นักหนา ที่แบบ มีวิบากกรรมอะไรนักหนาที่คุณแบบ ต้องมาเจอเนาะ แล้วก็ แบบขัดสนมากเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยากให้กำลังใจแล้วก็อยากจะบอกว่าปี 66 นี้นะคะ คุณอาจจะได้เคลียร์หนี้สินบางอย่าง ไปบ้างเล็กน้อย บางส่วนเนาะ แล้ว อยู่ๆคุณก็จะมีเรื่องของ คนมาช่วย หรือว่า มาช่วยแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอพ้นจากเดือนพฤษภาคมปี 66 เป็นต้นไปเนี่ย ก็จะดีขึ้นมาเป็นกราฟเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่เรื่องของ กลุ่มการงานกันก่อนนะคะ คุณได้ไพ่ขงเบ้งนะคะ ไพ่ เทพพระพฤหัสแล้วก็ เทพพระอาทิตย์นะคะ ค่ะ กลุ่มไพ่นี้นะคะ ค่อนข้าง สุขุม นุ่มลึกเนาะ ไปในแนวของการเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นปีที่คุณแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้น หรือได้รับงาน ที่มันใหญ่ขึ้น โปรเจกต์ใหญ่ขึ้น หรือว่า ในเรื่องของที่ทำงานคุณได้ ใช้ศักยภาพของตัวเองค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นคนละเอียดนะคะ คิดรอบคอบอะไรต่างๆมากขึ้นนะคะ เทพพฤหัสก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่แบบสอนคนอื่นได้ ก็ หลักๆก็คือมีเหมือนผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะคะ แล้วก็เทพอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวแทนของเช้าวันใหม่ที่ ประสบความสำเร็จ แม้ว่าอาจจะใจร้อนหรือว่ามีความแบบ อยากเป็นนำเป็นที่หนึ่ง เป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลรวมของไพ่มันก็หมายถึงความประสบความสำเร็จ การเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งใหม่ๆเนี่ย มีโอกาสประสบความสำเร็จดี แต่เป็นไม่ได้ห่วงอะไรนะสำหรับ ปี 66 ในเรื่องของการงานไพ่ค่อนข้างดี ค่อนข้างได้ผลตอบแทนเป็นเหมือนเป็น safe อะค่ะ safe zone ของตัวเองอะ แต่ถ้าคุณอยากจะหลุดออกจากกรอบ เป็นกลุ่มคนที่อยากจะไปเรียนต่อไปเพิ่มความรู้อะไรเงี้ย มีโอกาสนะคะ มีโอกาสมากๆ ไพ่2ใบนี้คือมีโอกาสในเรื่องของการต่างประเทศด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของ การเงินนะคะ ก็จะมีไพ่ พระแม่คงคานะคะ พระวิษณุกรรม แล้วก็พระกฤษณะนะคะ กลุ่มการเงินเนี่ยจริงๆก็ โอเคพอไปได้ โดยเฉพาะหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ ตรงเนี้ย หลังเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณจะ ดีขึ้นมากๆนะคะ ดีแบบ ดีมากกว่าครึ่งปีแรกนะคะ แต่ ด้วยความที่ <clears throat> เวลาคุณได้เงินมาจากการทำงานน่ะ พื้นฐานคุณจะมีความรู้สึกว่าแบบ บางทีก็สงสาร บางทีอย่างเงี้ยเห็นเขาไม่มีก็ช่วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง จะบอกว่าการเงิน ข้อที่1นะคะ คุณ มักจะเสียเงินเสียอะไรเงี้ยไปให้กับคนที่ตัวเอง รักเอ็นดูเมตตาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไพ่ตัวนี้จะเป็นไพ่ของการแบบ ที่อยากได้เงินเยอะๆก็เพื่ออยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวอยากสร้างบ้านอะไรเงี้ย ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของคนที่ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็เป็น step อีก step หนึ่งแล้วกันสำหรับ เรื่องของการเงินที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงทางการเงินนะคะ เป็น step ของเขาอยู่แล้ว แต่ว่า มีอยู่ อันนึงที่อาจจะอยากเตือนก็คือไพ่นี้คือเป็นไพ่แบบ คนใจดีเนาะ ก็ไม่แนะนำให้แบบให้ใครยืมเงินหรือว่าไปช่วยเหลือเขาในช่วงนี้นะคะ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของกลุ่ม ความรักนะคะ มีไพ่เทพจันทร์ค่ะ ไพ่พระแม่อุมานะคะ แล้วก็ไพ่นางสีดา ออกมาเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงหมดเลยนะคะ ผู้หญิง คนวันจันทร์นะคะ หรืออาจจะหมายถึง คนที่มีความอ่อนไหวแปรปรวนทางอารมณ์สับสนเลือกคู่ไม่ได้แบบคิดเยอะอะไรเงี้ย ปีนี้จะเป็นปีที่อาจจะมีคนเข้ามาหรือเป็นเหมือนคุณมีดวงอะมีดวงมหาเสน่ห์ดูแบบดึงดูดทางเพศอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง บางทีคุณอาจจะยังไม่อยากจะเลือกใครตอนนี้เนาะเหมือนผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้คือนั่งนิ่งๆไม่หือไม่อือไม่ปฏิเสธไม่ยอมรับอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง <clears throat> จะมองได้เรื่องของถ้าเป็นกลุ่มคนโสดก่อนเนาะ คนโสดค่อนข้างที่จะ มีคนมาให้เราเลือกเยอะแล้วเราก็เหมือนสับสน บางทีบางคนก็ยังไม่พร้อมจะคอมมิตยังอยากดูไปเรื่อยๆ หรือบางคนก็แบบ ถ้าเจออะไรมาหนักๆในชีวิตก็เหมือนแบบโอเคอยากพัก ไม่รู้จะพักยาวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แบบไม่อยากคิดเรื่องนี้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ ไพ่คำ แนะนำนะคะ มีไพ่พระแม่ลักษมี พระอสุรินทร์ราหู เมขลากาลัมสูร แล้วก็กุมารทองนะคะ โดยรวมของไพ่เนี่ย ก็ จะเหมือนเตือนเรื่องของการเงินมากกว่าเนาะ เงินอะไรที่ได้มาง่ายๆ ก็อย่าไปใช้ง่ายค่ะ เงินที่ได้มาง่ายๆเยอะๆ ก็อย่าไปใช้ในทางที่ผิด เนาะ เพราะว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ ไพ่ตัวนี้ก็จะหมายถึงการแย่งกันอะ แย่งคนสิ่งของความรักอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับ คนที่เป็นกุมารทองเนี่ยอาจจะเป็นเด็กที่ถูกสปอยมาตั้งแต่เด็กเหมือนเวลาอยากได้อะไร ก็เลยอยากได้ก็คือ จริงๆแล้วอะกำลังจะสอนให้เห็นว่าแบบมันไม่มีอะไรที่เราได้มาง่ายๆทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็อาจจะเตือนว่า เราจะเจออะไรอย่างเงี้ยให้เราคิดถึงว่าใบแรกเราจะประสบความสำเร็จเนาะแต่หลักๆก็คือเหมือนคนที่อยากจะได้เงินเพิ่มอยากทำอะไรเพิ่มเงี้ยค่ะแต่ว่า ด้วยความที่มันเหมือนชีวิตมันเริ่มใหม่เหมือนกลับไปเป็นเด็กเงี้ยมันก็เลยยากหน่อยเงี้ยค่ะ แล้วก็ ต่อไปจะ เสริมให้ว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีอะไรบ้าง ราศีมีน พระแม่ธรณีนะคะ ก็ท้าวเวสสุวรรณโอเค สิ่งดีๆที่คุณจะเจอนะคะ 1 เพื่อนร่วมงานจะดูแลดีครอบครัวดูแลดีหรือแบบ มีเวลาได้ไปเจอเพื่อนนะคะอยู่กับแม่อยู่กับพี่สาวอะไรเงี้ยค่ะคือแต่องค์รวมคือแบบ คือสบายใจมากขึ้นในปีนี้นะคะแล้วก็ พระแม่ธรณีนะคะเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่มีความมั่นคงยึดมั่นซื่อตรงจริงใจแล้วก็มีความแข็งแรงเพราะมันเป็นไพ่ดินมีความมั่นคงอยู่ละ ที่สุดเลยแล้วก็ไพ่ท้าวเวสสุวรรณคือเป็นไพ่ของ เงินดังนั้นไพ่กำลังจะเตือนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องบริหาร ให้ถูกจัดการเวลาให้ถูกเนาะเพราะว่า ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ ชำระหนี้บางส่วนจากคนที่ ช่วยเหลือดูแลคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือใครก็ตามเข้ามายื่นมือมาช่วยเหลือหรือ เข้ามาเคลียร์หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาชอบมาอะไรคุณเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนเรามีดวงเมตตามหานิยมเลยแบบ มีคนเข้ามาชอบเราเยอะหรือมานำเสนออะไรต่างๆให้เราเยอะค่ะโอเคทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นดวงของ ชาวราศีกรกฎในปี 66 นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นไปนะคะ ปี 65 ที่เจออะไรมาหนักก็ขอให้ลืมมันไปปี 66 โดยเฉพาะหลังพฤษภาคม ก็คือจะดวงดีขึ้นไปอีกนานเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ